สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกหน่อยนะครับว่าทำไมองค์กรแบบ Bottom-Up เนี่ยถึงมักจะสร้างนวัตกรรมได้ดีกว่า คือไอเดียที่มันมาจากข้างล่างสู่ข้างบนมันมีอะไรพิเศษ เรามีข้อมูลมีงานวิจัยมีตัวอย่างจริง มาลองดูกันครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจมากนะคะ หัวข้อนี้
ถ้าให้เข้าใจง่าย ๆก็คือแทนที่ผู้บริหารจะคิดแล้วสั่งลงมาแบบ top down เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเปิดให้ไอเดียจากคนที่ทำงานหน้างานจริงๆอะครับ ได้เสนอขึ้นไป
อืมหือ
มันน่าสนใจว่าเอ๊ะมันไปปลดล็อกอะไรในองค์กร
คือจริง ๆ ประเด็นสำคัญเลยนะคะ มันเหมือนเปลี่ยนมุมมองเลย จากเดิมที่มองพนักงานเป็นแค่คนทำงานตามสั่ง ก็กลายเป็นว่าทุกคนคือแหล่งกำเนิดไอเดียได้หมดเลย เป็นการใช้ศักยภาพของคนทั้งองค์กรจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ปัจจัยแรกเลยที่หลาย ๆ แหล่งข้อมูลพูดตรงกันก็คือ เรื่องการให้อำนาจแล้วก็การมีส่วนร่วมของพนักงาน
EmployeeEmpowerment กับ engagement นะคะ
ใช่ครับ พอคนทำงานรู้สึกว่า เอ๊ะ เสียงเรามีความหมายนะ เราตัดสินใจเรื่องงานเราได้บ้าง
อืม
มันเหมือนเกิดพลังเกิดความผูกพันอยากจะทุ่มเทมากขึ้น
ใช่ค่ะ
มันก็ฟังดู make sense นะครับ คนอยู่ใกล้ปัญหาที่สุดก็น่าจะเห็นทางแก้ดีที่สุดหรือเปล่า
จริงค่ะ แล้วมันก็จะเชื่อมโยงไปเรื่องความรู้สึกปลอดภัยทางจิตใจหรือ psychological safety โดยตรงเลย คือพอพนักงานรู้สึกว่า โอเค เขาเสนอไอเดียได้นะ หรือแม้แต่ลองผิดลองถูกเนี่ย ก็ไม่เป็นไร ไม่โดนลงโทษ ไม่โดนมองว่าไม่เก่ง เขาก็จะกล้าแสดงออกมากขึ้น กล้าลองมากขึ้น มันก็เป็นวงจรส่งเสริมความสร้างสรรค์เลยค่ะ
การสร้างความรู้สึกปลอดภัยนี่ฟังดูเหมือนเป็นเรื่อง soft ๆนะครับ แต่จริงๆสำคัญมาก
สำคัญมากค่ะ แต่ก็ต้องอาศัยความตั้งใจจริงจากผู้นำด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่พูดลอย
แล้วพอคนกล้าพูดกล้าเสนอแล้วเนี่ย ไอเดียที่หลากหลายมันจะมาจากทางไหนได้อีกครับ
ๆ ก็มาจากการเปิดรับไอเดียที่หลากหลาย แล้วก็การทดลองค่ะ หรือ diverse idea generation กับ experimentation คือวัฒนธรรม bottom up ที่ดีเนี่ย จะไม่ตีกรอบว่านวัตกรรมต้องมาจาก R&D เท่านั้น
อืม
แต่เปิดรับจากทุกแผนกทุกระดับเลย แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือยอมรับการล้มเหลวเร็วเรียนรู้เร็ว
Fail fast, learn fast.
ใช่ค่ะ ไม่มองว่าความผิดพลาดคือเรื่องแย่ แต่เป็นบทเรียนที่เราต้องรีบเรียนรู้จากมัน
มีตัวอย่างที่ชัดมากเลย อย่างนโยบาย 20% time ของ Google อะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ที่ให้พนักงานใช้เวลาส่วนหนึ่งไปทำโปรเจกต์ที่ตัวเองสนใจ
อ่าฮะ
จนเกิดเป็น Gmail เป็น Google News ขึ้นมาได้
โอ้โห สุดยอดเลย
แสดงว่าการให้อิสระในการทดลองนี่ ผลลัพธ์มันส่งพลังจริง
ใช่เลยค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนไอเดียนะคะ แต่มันคือความเร็ว
ๆความเร็ว
ค่ะ ความเร็วในการเรียนรู้และปรับตัว คือองค์กรที่เปิดให้ทดลองเยอะๆ มันก็จะเรียนรู้ได้เร็วกว่าคู่แข่ง
อืม
ในสภาวะแบบนี้บทบาทผู้นำก็ต้องเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากเดิมที่เป็นคนสั่ง มาเป็นคนสนับสนุน
เป็นเหมือนผู้ช่วย
ใช่ค่ะ หรือบางทีเขาเปรียบว่าเป็นดาบและโล่
Sword and Shield เลยครับ
ดาบกับโล่ยังไงครับ คือใช้ดาบช่วยฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ที่ขวางทางทีม ไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบหรือขั้นตอนที่ยุ่งยาก แล้วก็ใช้โล่ปกป้องทีมจากแรงกดดันข้างนอก หรือจากคนที่ไม่เข้าใจเพื่อให้ทีมมีสมาธิในการสร้างสรรค์เต็มที่
โหฟังดูผู้นำนี้บทบาทเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับเนี่ย นอกจากเรื่องสนับสนุนแล้ว มีกลไกอื่นอีกไหมครับ ที่ช่วยขับเคลื่อนเรื่องนี้
ก็ยังมีเรื่องการตัดสินใจที่กระจายอำนาจมากขึ้น decentralized DecisionMaking อะค่ะ
อ๋อ คือไม่ต้องรออนุมัติจากส่วนกลางนาน
ใช่ค่ะ คนที่อยู่หน้างานใกล้ข้อมูลที่สุด ก็ตัดสินใจได้เร็วขึ้น คล่องตัวขึ้น แล้วก็มีการทำงานร่วมกันข้ามสายงานหรือ cross functional collaboration อันนี้ก็ช่วยให้ได้มุมมองที่ครบถ้วนขึ้นเวลาพัฒนาไอเดียค่ะ
ๆ ครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกันบ้างดีกว่า ผมว่าหลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์นะ ว่าของที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
มาจากไอเดียเล็ก ๆ ของพนักงานอย่าง Happy Meal ของ McDonald's เนี่ย ก็มาจากผู้จัดการสาขาท้องถิ่นเลยนะครับ
จริงเหรอคะ ไม่เคยรู้เลย
หรืออย่าง Amazon Prime ที่เราใช้กันเนี่ย ก็มาจากทีมพนักงานเสนอไอเดีย ผ่านเหมือนกล่องข้อเสนอแนะภายในองค์กร
โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
หรือแม้แต่ Post-it Note ของ 3M ที่ดังๆ
อ๋ออันนี้คลาสสิกมาก
ใช่ครับ ก็เกิดจากนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง พยายามจะทำกาวให้มันเหนียวมากๆ แต่ดันพลาดได้กาวที่ไม่ค่อยเหนียวแทน
เอ้าเหรอคะ หัวร้อนเล็กน้อย
ครับ แล้วเพื่อนร่วมงานอีกคนก็เห็นว่า เอ๊ะ ไอ้กาวไม่เหนียวนี่แหละ เอาไปติดกระดาษโน้ตชั่วคราวได้นี่นา ก็เลยกลายเป็น Post-it ขึ้นมา
โอ้โห บทเรียนสำคัญเลยนะคะเนี่ย ว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลกมันมาจากไหนก็ได้จริง ๆ ไม่จำเป็นต้องมาจากห้องประชุมผู้บริหารใหญ่ ๆ เลย
ใช่เลยครับ
แค่ต้องมีวัฒนธรรมองค์กรที่เปิดกว้าง แล้วก็มีผู้นำที่มองเห็นคุณค่า แล้วก็ช่วยสนับสนุนให้ไอเดียเล็ก ๆ พวกนี้มันเติบโตได้
แต่แน่นอนว่าการเปิดรับไอเดียจากทุกคนแบบนี้มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายไปเสมอไปใช่ไหมครับ มันมีความท้าทายอะไรบ้างครับ
แน่นอนค่ะ ความท้าทายหลักๆ เลย ก็เช่น พอไอเดียมันเยอะมากหลั่งไหลเข้ามาจะจัดการยังไงไม่ให้มันล้น หรือว่าจะ control ทิศทางองค์กรโดยรวมยังไง
อืม
ในเมื่อเราให้อิสระกับทีมย่อยๆ ค่อนข้างมาก แล้วก็เรื่องคลาสสิกเลยค่ะ การเอาชนะแรงต้านการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร
คนที่ยังชินกับแบบเดิม
ใช่ค่ะ หรือเรื่องการจัดสรรทรัพยากร งบประมาณ เวลาให้พอสำหรับการทดลองไอเดียใหม่ ๆ ที่มันอาจจะยังไม่เห็นผลทันทีทันใด
ๆ ครับผม แล้วพอเจอความท้าทายแบบนี้ ทางออกมันอยู่ตรงไหนครับ ต้องทำยังไง
กุญแจสำคัญนะคะ ยังไงก็หนีไม่พ้นผู้นำค่ะ
ผู้นำอีกแล้ว
ผู้นำต้องสนับสนุนอย่างจริงจัง ต้องกำหนดทิศทางเชิงกลยุทธ์ที่ชัดเจน แต่ก็ต้องยืดหยุ่นพอที่จะเปิดพื้นที่ให้ทดลองได้ และที่สำคัญที่สุดเลยคือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ใช่
วัฒนธรรมที่ใช่
ค่ะ วัฒนธรรมที่มองว่าความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ให้รางวัลกับความพยายาม ไม่ใช่แค่ความสำเร็จสุดท้าย บางทีนะคะ แนวทางแบบผสมผสานหรือไฮบริดอาจจะเป็นคำตอบที่ดีก็ได้
ไฮบริดคือยังไงครับ
ก็คือผสมข้อดีของ Top Down กับ Bottom Up เช่น ผู้บริหารอาจจะกำหนดโจทย์ใหญ่หรือเป้าหมายเชิงกลยุทธ์มาให้ชัดเจน แต่ปล่อยให้ทีมข้างล่างมีอิสระในการคิดค้นหาวิธีการ หรือนวัตกรรมที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั่นเองค่ะ
อ๋อ น่าสนใจครับ เหมือนกำหนด what แต่ให้ทีมคิด how
ประมาณนั้นเลยค่ะ
สรุปแล้วนะครับ แนวทาง bottom up เนี่ย ก็เหมือนเป็นการปลดล็อกพลังสมองขุมทรัพย์ทางปัญญาของคนทั้งองค์กรจริงๆ
ใช่ค่ะ
ทำให้เกิดไอเดียใหม่ ๆ ที่หลากหลาย ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้น ซึ่งก็นำไปสู่นวัตกรรมที่ยั่งยืนกว่า ถ้ามีการบริหารจัดการวัฒนธรรม แล้วก็ผู้นำที่เข้าใจและสนับสนุนอย่างถูกวิธีนะครับ
ใช่เลยค่ะ ทีนี้อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ไปลองคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะ
ครับ เชื่อเลยครับ
คือนอกจากการมีกลไกในการรับไอเดียจากพนักงานแล้วเนี่ย สิ่งที่อาจจะท้าทายยิ่งกว่านั้นก็คือ องค์กรจะสร้างบรรยากาศทางวัฒนธรรมยังไง ที่มันมีความไว้วางใจ มีความปลอดภัยทางจิตใจมากพอ ที่จะทำให้พนักงานระดับปฏิบัติการ กล้าที่จะเสนอไอเดียที่มันอาจจะแตกต่างมาก ๆ หรือท้าทายแนวทางเดิม ๆ ขององค์กรหรือของผู้บริหารได้อย่างแท้จริง โดยที่ไม่ต้องกลัวผลกระทบในทางลบกลับมาหาตัวเองอะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก ๆสำหรับหลาย ๆ องค์กรเลยค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับว่าจะสร้างความไว้วางใจนั้นได้อย่างไรจริง ๆ ให้คนกล้าที่จะแตกต่าง ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้